ถ้าเราเห็นคนขโมยของเราหรือว่าหยิบของเราไปเฉยๆเราควรวางใจอย่างไรดีคะ บอกเขาดีไหมเพราะไม่ใช่ครั้งเดียวทุกครั้งที่เขามาเขาเก็บมะนาวจากต้นค่ะ โอเค ก็คือ มีคนมาขโมยมะนาวจากต้นของเรา ควรจะบอกเขาดีไหมหรือควรจะปล่อยไว้เฉยๆ ก็ ดูเจตนาของเราก่อนนะว่า เราคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ก็มีอยู่2ประเด็นประเด็นแรก คือเราเนี่ย ยินดีที่จะให้กับมะนาวกับเขา กับเรารู้สึกไม่โอเคที่เป็นแบบนี้ถูกไหม แต่เชื่อว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราก็มักจะไม่สบายใจถูกไหมเราก็จะรู้สึกว่าทำไมต้องมาขโมยของของเราดังนั้นถามตัวเองให้ชัดก่อนว่าเราอยากจะให้เขาหรือว่าเราไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำคือไม่ได้อยากที่จะให้เขาแต่ทั้งสองสิ่งเนี่ยไม่ว่าจะตัดสินใจทางไหนนะครับ ก็ ควรที่จะคุยกับเขาตรงๆ เพราะหากเราไม่เผชิญหน้ากับปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะสิ่งเหล่านี้ก็จะเข้ามาทำร้ายเราในลักษณะของความคิดแล้วกันเราก็จะกลับมาคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาคิดอยู่บ่อยๆ เว้นเสียแต่ว่าเรารู้สึกว่าโอเค ปล่อยได้จริงๆไม่รู้สึกอะไรเลยแบบ สามารถให้ได้เขาจะมาหยิบเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งผมมองว่าแบบเนี้ยก็คือคงจะมีแต่อาจจะเป็นส่วนน้อยแต่ถ้าเป็นตัวผมนะผมก็จะเข้าไปคุยตรงๆในวันที่เขาเข้ามาหยิบมะนาวเนี่ยแหละผมก็ถามว่า พี่ ถ้าอยากได้มะนาวผมอ่ะก็อยากให้มาคุยกันไม่อยากให้ทำแบบนี้เพราะว่า1การที่เขาทำแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เขาติดเป็นนิสัย อันนี้เรามองไปในมุมเขาด้วยนะพอเขาติดนิสัยเสร็จปุ๊บเขาอาจจะไม่ใช่แค่ขโมยสิ่งของของเราเพียงคนเดียวถ้าเกิดเขาขโมยของเราแล้วเขารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้เขาก็จะเอาสิ่งที่เขาทำได้ในครั้งเนี้ย ไปต่อยอดในการ ทำในครั้งต่อๆไปอาจจะไม่ใช่เรา ดังนั้น ส่วนหนึ่งเนี่ย เราช่วยสภาวะจิตใจของเราไม่ให้ต้องมาคิดถึงเรื่องนี้อีกเหมือนเคลียร์ไปอ่ะพี่อยากได้จริงๆใช่ไหมพี่ลำบากหรอพี่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหมถ้าอยากให้ก็อ่ะมาขอผมดีๆผมก็จะให้อะไรยังไง เดือนนึงกี่ลูกหรืออะไรยังไงก็ว่าไปถูกไหมหรือถ้าไม่อยากจะให้ก็บอกเขาไปตรงๆว่าเราไม่ยินดีที่จะให้นะถ้ามาขโมยแบบนี้คือมันผิดกฎหมายรู้ใช่ไหม ก็ว่าไป แต่แนะนำนะ ผมเป็นคนที่ถ้ามีปัญหาอะไรติดอยู่ในใจอ่ะผมจะเคลียร์ก่อนเพราะผมรู้สึกว่าสภาวะที่เราอยู่ ในปัจจุบันได้ว่างๆสบายๆแล้วไม่ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ มันมาทำร้ายให้เรารู้สึกแบบต้องคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง นะครับคือชีวิตของเราเนี่ย เราวุ่นวายเยอะแล้ว ถ้าจะมีเรื่องอะไรสักเรื่องนึงที่เข้ามาแล้ววุ่นวายเพิ่มเติมอ่ะผมเคลียร์ได้ผมจะเคลียร์ก่อนผมตัดได้ผมจะตัดก่อนเพื่อให้เรามีความสามารถในการใช้ชีวิตในปัจจุบันได้มากขึ้น